เฮ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยนวลจันทร์มาเข้าโซนเข้ารัศมีเขานะครับจะเป็นช่วงที่ปลาอยู่เยอะนะครับ เอาไหนเอาไหน ความภาคภูมิใจของทีมเรานะครับ ลากมาทั้งบ่อได้ตัวเดียวนี่แหละ <laughs> เป็นปลากระพงตัวแรกของเรานะฮะเดี๋ยวผู้ไม่สามารถที่จะจับได้เพราะว่าต้องให้เกียรติผู้พบ โอ้โหเกือบหลุดเกือบหลุดเชษกระพง
เชษกระพง
ให้ชื่อไปเลยเชษกระพง
อ่ะพี่
เอาไปอวดเมียไหมเอาไปอวดเมียไหม
ตัวที่หนึ่งมาแล้วตัวที่ร้อยกำลังตามมา
เอ้าเดี๋ยวก่อนพี่แช่นี่ลูกทัวร์เหรอ ฉันนึกว่าอยู่ที่นี่เว้ยแค่เนียนนะแว่นพร้อมอุปกรณ์อุปกรณ์ดู มันลูกทัวร์ค่ะ
โอ้โห
โอ้ยนวลจันทร์เยอะมาก
อมรินทร์ทีวี